เดี๋ยว
ตื่นมา
หน้าตาแบบ คิดพอน่ะ เบอร์อะไรคะเนี่ย
เออ175เป็นบ้านเย็บปัก
ผสมเหรอ ยังเบิดก็บ่ได้ไปซื้อ
แต่เวลาเปิดพร้อมกันเนาะ
อืม
พี่นี่โอนมา200เนี่ย
พรนิพา
ขอบคุณกำลังใจนะครับจากพ่อนิพาดี
ซื้อยัง
เกตนิพา ขอบคุณครับ
ทั้งซื้อเฟซแล้วซื้อนั่น
สุวนันท์ยิ้มเก่งขึ้นค่ะสวยๆยิ้มบ่อยๆโลกจะสดใส ขอบคุณสวัสดีพี่เกณฑ์ยังก่อน
พี่เจนต้า
เจนต้า สวัสดีครับ ขอบคุณพลังบวกนะครับ ขอบคุณแม่สำลีครับผมแช่ให้แล้วน้องตาย สร้างเดี๋ยวเอาเลขบัญชีข่อยเดี๋ยวข่อยสิโอนเงินให้เจ้าเพิ่นให้ค่ากาแฟเจ้าพี่ป้อมให้ค่ากาแฟเจ้า500
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวโอนให้ช่างเลยนะครับ ผมสปอร์ตไปไหน
ไม่ได้นะ
ฮะ
เรื่องเขาปากสร้างเอียงก็ อ้อยเขา
อ้อยเขาฝากสร้างแล้วว่าได้เป็นให้สร้างเขาก็ต้องเอาให้สร้าง ขอบคุณต้าพงที่มาเติมความสดใสให้น้องต่ายครับ ยิ้มอย่างเดียวเจ้าเสียข่อยนี่ถามลงไป
พี่ก็ชอบเอาสีนั้นผสม พี่สีร่องสีส้ม
อืม
365
เบอร์นี้แหละค่ะจู้เบอร์เลยนะ เบอร์อันมันเรื่องแสงนะคะ
แชร์แล้วค่ะขอบคุณครับ
เรื่องแสง
เป็นบ่ค่ะ
ไหน
อันของพี่ใต้เบอร์อย่าง
ช่างคนนี้แต่งหน้าสวยค่ะแต่งหน้าสวยอยู่ครับผม
ไม่ใช่ค่ะ 35 เอ้ย330
ขอดูหน่อยนะคะ
ว่าหนาอื่นละ
ได้ไหมครับ เพียงแค่ว่าบ่ครับ
แปลว่าสาว